เป็นเรื่องปกติของสรีระร่างกาย แม้แต่วัตถุที่เรานำมาใช้เป็นเหล็กเป็นขางก็ยังอ่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่มื้อนี้ก็ให้พี่น้องรับประทานให้อิ่มนะครับเด้อ ผมก็บอกฝากลูกหลานไว้แค่นี้ ขอขอบคุณครับ
น้ำถังแรกครับ น้ำแข็งครับ